สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องไอรินตอนสายๆ ว้าย ทางคือเปื้อนแท้อันนี้ฮะ
มันทางกอบหลายเหรอ มันทางเปื้อนเหรอ
มันฝนตกหลาย มันจะทางเปื้อน เออ ไอรินจะไปเซิร์นี่
ไปเฮือนลูกี้
ไปเฮือนลูกี้ ไปเฮ็ดเพ้อเฮือนลูกี้นะ
ไปหาปลาเฮือนลูกี้
ไปหาปลาเฮือนลูกี้ โอ้ย ฮะ เออ ไปเฮือนลูกี้บ่ เอาปลาไปให้เฮือนลูกี้ โอ้ย จะแม่นเว้ามีแจ้งจะเธอเด้
แล้วเขาไปไสเนาะ อยู่ป่าเขา
ฮะ เขามาแต่โรงเรียนเลย
เขาอยากยังอยู่ เขาไปเสือ
เออ
เขาไปเสืออยู่ที่
คุมหลายแท้เด้ เอาตอกมาหลายมันตกหนาว ตากตอกสนั่น ลูกกี้
เนี่ย ลูกี้น่ะมันใหญ่อยู่
ยูกิน่ะมันได้รถใหญ่ ลอยกระเติบจังไปหาเงินซื้อ โอ้ย เปิ้นแท้เด้นี่ โอ้ โอ้ย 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 ทางเปื้อนแท้เด้ ทางเปื้อนแท้เด้ ໃສລູກີນະ ເຫັນຢູ່ບໍ່ລູກີນະ ຮະ? ບໍ່ໄດ້ຫຼຸດແລ້ວ ຂໍເພີ່ມ 20 บาทก็บ่ได้บ่เนาะ เนาะร้อยเนาะ
มีได้ มีได้
เห็นบ่ถาม อย่าไปเซย อย่าไปเฮินลูกิ มันว่า
สบายดีพี่น้อง มาปะเหรอ
เอาปลาไปให้เฮินลูกิ มันว่า
มา ราชบาบ่เฮือนยูกินะ ฮะ
ตอบแล้วแม่ สาวสุยถาม
แล้วสิไปเล่นหยังลูก
โอ้ย เปื้อน
ใช้เงินนะจ่ายพี่นะ 280 แม่นบ่ 208 หรือ 300 หรือ 380
280 โล 4 ขีด ยอดห้าแล้วนะ
เงินบาทได้สิพอจ้ะพี่
ไปยังสี คือว่าเห็นผัวเลาะลองเลาะลองอยู่นำหาเมียบ่ เมียเพิ่นมาลี้อยู่พี้ ผัวเพิ่นขี่รถหาอยู่
คือวันไหน
เศร้า <laughs> แต่ว่าเฮ้ย เว้าหยอกมันนี่แหละ เห็นขี้โพมันขี่รถหลบไปหลบมาอยู่ ว้าย ทางบักกว้างๆหนึ่ง เอ้า ก็ดีแหละว่ะ
หาเงินนะ
ไหน
10,000
ของไผ
นั่นแหละ
โอ้ ได้ขายดีอีหลีสลูกชิ้น ได้ขาย
มันบ่แดดซื่อได้พี่
ฮะ
มันบ่แดดซื่อ
ว่ามันแดดมันก็ได้ขายนำแต่ว่า
ถ้ามันแดดนะ ได้ขายดีค่ะ ถ้ากันเจ้า 150 เนาะ
เขาเอิ้นกกอิหยังก่อนนี่
ไส อันนี้
150
ไม่แม่นกกหางน้ำอ่ะ เออ มีแม่น
60
คือเป็นหมาก
เป็นนั่นแหล้ว
คูณเท่าไหร่ เหลืออีก 130 แม่นบ่ มาซื้อแล้วค่ะ
มันในรถถีบมันมาจอดอยู่หั่นนี่
ได้เงินมาอยู่บ่มื้อนี้
จักแม่ให้หรือบ่ บ่ฮู้
โอ้ รถถีบใหม่พุ่นน่ะ
LA ซื้อมาแต่สวรรค์
85,000
เข้าห้อง 3,500 ต่อ 3,300 เอ้า มาหาปลาเฮือดูกินะ เอ้า เอาเงินนี่
เอาไปเลย
ได้ค่านมเลย เอ็นน่ะเลอ เอ้า เอ็นน่ะเลอ ทุจ้าบ่
โอ้ย มาเนาะ
แหลม น้องกัดจน
มีแขวแล้วบ่ห้ามนะ
ว้ายผู้ นี่ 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 หอยน้องกัดนะนี่
คือมันกัด
<laughs> หอยน้องไปเต็งแล้วก็กัดเฮ้ย เต็งแล้วก็กัดแล้วก็ไป
อีแม่เอา
น่ะ
มันจะเอานะ กล้วยเอาไปพานให้หมู
กล้วยพานให้หมู
เอาต้นหรือเอากล้วย
กล้วย หมากมัน
จังห้องบาดนี้ใหญ่มาน่ะ สามบ่
เออ นักเรียนทั้งเบิดน่ะ 105 คน 125 105 คน
ทั้ง ม.ต้น ม.ปลาย 105 คน บ่ฮอด 200 ครับ คือว่าแหละซุมื้อนี้ จักสิเฮียนไปเฮ็ดหยัง
เงินเดือนกับมันได้บ่หลายเนาะ
บ่จักสิเฮียนไปหยังเฮียนไปมันบ่มีงานเฮ็ดเด้
ซื้อลูกชิ้นดิ เห็นไหม ซื้อซอยนะไม่พี่
น่าขนมกันลูก ย้ายอยู่ลูก
อืม เอ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อที่ซื้อปลาให้
อืม สองเทื่อแล้ว
เอ้ย มาขอบคุณนะแม่
สองเทื่อแล้วเพิ่นซื้อซอย
ขอบคุณหลายๆป้า ขอบคุณป้านางหลายๆเด้อ
ขอบคุณป้า จักเพิ่นชื่อนางบ่ เพิ่นชื่
ป้านางหลายๆเด้อจ้าสบายดีพี่น้อง
โล 4 ขีดปลาเก้าโต
เอามานี่ซะก่อนแล้วจะเมื่อ มันก็แบ่งเอาเมื่อหากินให้ มันเคยกินอยู่
บ่เคยนะไดปลาน้ำโขงเนาะ เออ
มันแสบ
เออ
แสบกูประกอบปลาดุกไก่นะ
เอ้ย
แกงสุกปลาดุก
ปลากดซะ
ก็เรื่องกินอะไรกันไปจนสั่น
โอ้ลูกค้ามาแล้ว
ปลาดุกตัวไงกูแกง
ซื้อน้ำแน่จอกสามว่าซั่น มีจอกสามจอกห้าบ่ เนี่ย
เอาสีอีหยังล่ะ
น้ำเป๊ปซี่
คือบ่เอามาคู่สีเนี่ยสไปซ์
เอา
สีอันนี้หน่อยถามเนาะ
ฮะ
นี่หน่อยบ่เห็นถาม
เขาบ่ถามแล้วเขา
เขากินแต่ เขากินแต่โค้กน้ำเขียวน้ำแดงนี่ เออ
เขาสิเลิกแล้ว
ห้วย
11
11 โมง 22แล้วได้นี่ ประถมเขาเลิกแล้วประถม เนาะอาจารย์ได้บัดนี้จักคน
แปดบ่หรือหก
บ่เคยเห็นอาจารย์บ่ได้เห็นแต่เห็นอาจารย์ดีโต
คือเห็นนั่นซีนไปใส่เลย มันมาแล้วมันไปใส่เลย
หามเอานี่มาไว้เลยลูก
ใส่ขี้เด้อ บ่ได้ตัวเด็ดบ่นอนนานน่ะ
ข่อยจะลงของความฝันเลยเนี่ย
อันแล
นั่งคือจิตตะเฮิงแบบนี้
ลงของความฝันน่ะบ่ ก็เดี๋ยวมีตัวเด็ดนอนหน้า
ตัวเด็ด
ค่ะลง
มาบุญนี้รวยได้คันถือก็ได้
อะไรนะเงิน 12 ล้าน
คือจะซื้ออยู่ในเลขนะ
ซื้อเลขหยัง
บ่บอกมันสิเคลื่อน
อันแล้ว เคลื่อนแล้วซะก็ได้เด้
เอามันบ่ถือมากก็บ่ปากเลยเฮ้ยก็ว่าบ่ได้ซื้อหมอนี่เนาะ
ນັກຮຽນເນາະ. ບາດນີ້ອັນຕົວນັ້ນເຂົາເຮັດຫຍັງສະບາດນີ້?
ໃຜ?
ມ.ຕົ້ນຢູ່ພຸ້ນນະ.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນເດ.
ເອົາໄວ້ອັນລົງໝໍລຳເລື່ອງມາ. <laughs> ທາງເປື້ອນອີ່ຫຼີອະລໍ. ມື້ໃດຊິກ່ຽວບັດນີ້?
ຟັງເບິ່ງວ່າຄັນບໍ່ຕົກອີກມື້ອື່ນມື້ຮືຊິກ່ຽວຫຼືຈັ່ງໃດ?
ມັນບໍ່ຕົກມື້ອື່ນ ມື້ຮື ມື້ອື່ນນີ້ຈັກວັນທີ 4 ເຂົາວ່າມັນຊິມາອີກລູກໜຶ່ງ ວັນທີ 4 ທີ 5 ທີ 6.
ສ່ຽງເລີຍເນາະ ຊິສ່ຽງນະ ມັນຍັງຄຶ້ມຢູ່.
ກະສ່ຽງ.
ສ່ຽງ.
ມັນແດດເບິດ.
ຫາກແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ນັ້ນ ນ້ຳໝອກນັ້ນ ນ້ຳໝອກນັ້ນຫຼຽວຫາຫຍັງກໍບໍ່ເຫັນເຊົ້ານີ້. ຊິກເຮັດຫຍັງເບຍ? ຮະ? ອະແລ ນັ້ນ ໄດ້ເງິນແລ້ວກໍຊື້ໂລດ ເຈ້ຍ. ທຸປ້າລຸງແດ່.
ນັ້ນແຫຼະ ກິນນົມໂລດເຫ
ເອົ້າ ທຸປ້າລຸງແດ່. ທຸ ທຸຈ້າ ມີ ທຸ ທຸ ທຸຈ້າ.
ອີຫຼ້າໄດ້ເງິນຈັກພັນ?
ຂອບຄຸນປ້ານະແມ່. ຂອບຄຸນປ້າເດີທີ່ຊື້ປາຊ່ອຍໃຫ້ແມ່.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ເອົ້າ
ພໍໄດ້ຊື້ນົມ ຊື້ແຟັບຊັກຜ້າ ເບິ່ງ ມາເບິ່ງໃນເງິນນະ ອັນເລີຍ ໄດ້ຈັກພັນ ກຳຈົນເຍາະຫຼົ່ນຕ່ອນ ມັນຊິຊື້ໄດ້ບໍ່ ອັນນີ້ນະ ມັນຂາດເບິດແລ້ວ ເຂົາຊິເອົາບໍ່?
ຂອບຄຸນປ້ານະແມ່. ຂອບຄຸນປ້າເດີທີ່ຊື້ປາຊ່ອຍໃຫ້ແມ່. ເທື່ອທີສອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າຊື້ຊ່ອຍເນາະ. ຂອບຄຸນປ້າຫຼາຍໆເດີ ຊື້ປາຊ່ອຍ ພໍໄດ້ຊື້ນົມໃຫ້ໄອລິນ.
ລອຍໄປຫຼາຍ
ຮະ?
ລອຍໄປຕະຫຼາດ.
ລອຍໄປຫາເຂົາບໍ່ເຫຼືອປານະ.
ເຮີຢູກິ
ເຮີຢູກິ. <laughs> ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບຄຸນປ້າທາງຝັ່ງໄທຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຊື້ປາຊ່ອຍ ພໍໄດ້ຄ່ານົມ. ບາຍບາຍ.